คำเตือน ช่องดงรถไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใด เพียงแต่นำรถมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้น ให้ติดต่อเบอร์โทรเจ้าของรถในคลิปโดยตรง ห้ามโอนเงินมัดจำหรือเงินต่างๆที่เจ้าของรถเรียกมาทุกกรณี ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้น ไป test ไปทดลองขับรถตัวจริง ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูทั้งคัน พึงพอใจค่อยจ่ายเงินกันที่รถ
คลิปนี้มาดู Isuzu กันบ้างครับ ใครที่หาตอนเดียวใช้งาน สวยๆหล่อๆ ถึงจะตกยุคหน่อยก็น่าขับอยู่นะครับ มาดูข้อมูลของรถคันนี้กันครับ
Isuzu Dragon ตอนเดียว ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เครื่องดีเซล สองจุดห้า เทอร์โบ เกียร์ธรรมดา ภายในสีสวย แอร์เย็น เพลงมีฟัง กระจกมือหมุน ภายนอกสีสันสวยงาม เล่มเอกสารพร้อมโอน ภาษีปี หกแปด ค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ ขับทางไกลได้สบาย ล้อแม็กเดิมๆ อย่างดีพร้อมใช้งาน สี่ ดอก บอดี้หน้าหลังเดิมๆ รถบ้านนะจ๊ะ ใครหาใช้งาน คุ้มๆเลยค่ะ เข้าไร่เข้าสวนสบายๆ ตัดสดอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน บาท ลดได้ค่าน้ำมันค่ะ ถ้าสนใจเน้นโทรเท่านั้นนะ เบอร์โทรในคลิปเลย สามารถดูรถได้ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เจ้าของแจ้งรายละเอียดไว้ค่อนข้างเยอะครับ มาดูความคิดเห็นเพิ่มเติมกับทางช่องครับ สีคันนี้ค่อนข้างพอใช้ได้ครับ อาจจะมีรอยบุบรอยถลอกบ้างครับ ฝั่งผู้โดยสารจะเยอะหน่อยครับ มีรอยบุบตรงแผงประตู มีให้เห็นครับ แต่ก็ไม่กินเนื้อสีเข้าไปครับ เอาไปเคาะออกหน่อย ไปขัดสีก็สวยแล้วครับ ก็ตามปกติครับ รถใช้งานต้องมีรอยถลอกกันบ้างครับ ลอนกระบะท้ายใช้ได้อยู่ครับ อันนี้ไม่มีแม็กไลเนอร์มาให้ แต่ก็ถือว่าไม่ผุ ภายในตัวเบาะมียุบมีย้วยบ้างครับ แต่รอยขาดไม่มีครับ แต่ก็ไปดูกันอีกทีครับ ในรูปอาจจะเห็นไม่ทุกมุมครับ คอนโซลพวงมาลัยไม่แตกไม่หักครับ ดูจากแผงประตูด้านข้างเป็นกระจกมือหมุนครับ ส่วนแผงประตูก็ไม่แตกไม่ร้าว ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับสำหรับภายใน คันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย cc ขนาด เก้าสิบ แรงม้าครับ เหลือเฟือกับการใช้งานครับ ถ้าเราไม่ไปขนเป็นสัก สองสาม ตันก็วิ่งได้อยู่ครับสำหรับรุ่นนี้ ภายในห้องเครื่องค่อนข้างจะสะอาดดีครับ ยังไงก็ไปสตาร์ทรถดูครับ ไปเช็คกันให้เรียบร้อย ดูจุดต่างๆ มีรอยชนด้านข้าง ด้านหน้าเช็คกันให้เรียบร้อยครับสำหรับเครื่องยนต์ เราได้เครื่องดีๆไปใช้ เครื่องที่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุก็จะดีที่สุดครับ จากรูปจะเห็นได้ว่าคันนี้ภาษี หกแปด ครับ ยังไงก็ไปรู้ตัวจริง ไป test ไปทดลองขับ ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูทั้งคันครับ พึงพอใจจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้นครับ ห้ามโอนเงินมัดจำเด็ดขาด ทางช่องจะแนะนำตลอด ด้วยความห่วงใยจากทางช่องครับ เบอร์โทรก็อยู่ในคลิปเลยครับ รถคันนี้จะขอเปิดราคาไว้ที่ หกหมื่นสี่พัน บาทครับ ราคานี้ถ้ารถพอใช้ได้สภาพดี ก็ถือว่าไม่แพงครับ ไปต่อรองอีกนิด ได้ค่าน้ำมันอีกหน่อย ถือว่าคุ้มครับ ส่วนราคาณปัจจุบันโดยประมาณการนะครับ รุ่นนี้ขายกันอยู่ที่ สี่หมื่น บาทถึง แปดหมื่น บาทครับ ขึ้นอยู่กับสภาพรถของแต่ละคันด้วยครับ ทางช่องให้คันนี้อยู่ที่สี่ดาวครับ ฝากเลยครับ ปากท้องทางช่องกับน้ำมันเครื่องเชียวเวลิก เอส เอ็กซ์ แปด นะครับ น้ำมันเครื่องคุณภาพดีครับ ทางช่องใช้ประจำกับกล้อง โฟร์ เค ติดรถ ภาพใสแจ๋ว ฝากด้วยครับ มีปักในตะกร้า ขอบคุณครับ ท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ทันรถใหม่ๆเข้ามาทุกวันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ